สวัสดีครับ วันนี้เพจเช่าแพะหาดใหญ่นะครับ ก็ได้มีสมาชิกทีมงานนะครับ จะเช่าแพะไปกำจัดวัชพืชที่รกนะครับ เป็นป่ากระถินเทพานะครับ แล้วก็หญ้าทั่วไปนะครับ วันนี้แล้วก็ได้ทำการกั้นนะครับ ด้วยนะครับ รั้วนะครับ สำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ ในพื้นที่ประมาณ 100 กว่าเมตรนะครับ รอบๆ เพื่อกันไม่ให้แพะออกมากินพืชผักตัวอื่นนะครับ ให้กินเฉพาะพื้นที่นะครับ อันนี้คือการกำจัดวัชพืชแบบธรรมชาติ แล้วก็แพะเองก็จะผลิตนะครับ ปุ๋ยนะครับ ลงไปในดินได้เลยนะครับ อันนี้คือจำนวนน้องๆ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เรามาปล่อยนะครับ ลงในพื้นที่นะครับ ว่าลองดูว่ามันจะกำจัดภายในกี่วันนะครับ ตอนนี้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับ เพราะนะครับ ความสมบูรณ์นะครับ